ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจเฮาฮักทะมวงแล้วก็ แฟน YouTube ช่องสมประสงค์คนโก้พี่น้อง นะครับก็ขออนุญาตพี่น้องมื้อนี้ก็ ขออนุญาตพี่น้องอีกมื้อหนึ่ง นะครับจึงแสดงผลงานแล้วก็กิจกรรม นะครับให้แฟนเพจ สมประสงค์สมประสงค์คนโก้กดติดตามกด subscribe ให้ช่องสมประสงค์คนโก้ช่องน้อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ นะครับ อาศิภาพี่น้อง อามาเบิ่งกิจกรรมต่อเนื่องจากเมื่อวานเมื่อวานก็เป็นการ นะครับ เมื่อวานก็เป็นการ ก้นขั้น เมื่อนี้ก็คณะสร้างจิตอาสาก็มารวมด้วยช่วยกันอีกมื้อหนึ่งในการ มื้อนี้ลงขั้นนะครับลงเหล็กแล้ว ว่ามื้ออื่นก็คงสิเป็น ใส่ขั้น นะครับมื้อนี้สร้างเดชก็มาซอย นะครับมื้อนี้สร้างเดชมาซอยกัน นะครับสร้างไงมื้อนี้ร่วมสร้างไงเลยครับมื้อนี้นี่ ขั้นขั้นเรียบร้อยพี่น้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือผู้ซอยพ่นนะครับมาซอยกันนะครับขั้นย่างเนียนหนาและกระถาวร นะครับ น้ำหนักเก่าสิบ่ได้รับอย่างไรดอกก็จะมี เทเสาเทข้านแล้วก็จะขึ้นโค้งเหล็กนะครับเพราะเป็นศาลาชั้นเดียว มีเด็กเขาจึงแจ้งข่าวให้แฟนเพจ นะครับหรือช่อง YouTube สมประสงค์คนโกให้ทราบเมื่อนี้ก็จึงแจ้งข่าวพี่น้อง ขอกราบประทานอภัยนะครับที่ไล่ การไล่การไล่ถือว่าไล่ผลงานไล่สิ่งที่มีกิจกรรมให้จิตอาสาเฮาทำความดีด้วยหัวใจ นะครับเงินเฮาหน่อย นะครับบ่สามารถที่สิไปจ้างคนทางนอกคนมาเฮ็ดได้ก็จึงขอแห้งขอความเมตตากรุณา จากคนในทมวงจิตอาสาเฮาทำความดีด้วยหัวใจ นะครับมาช่วยกันเนี่ยก็ใหญ่หมื่น นะครับ อันนี้ก็ นะครับนี่สมหน้าคนนี้ก็สร้างวิทย์มาหันนี่ครับ นี่อันนี้เราก็มาซอยกันนะครับสร้างทั้งกลุ่มตะวันย่อแสงเฮา นะครับ สามีเป็นยังไงบัวลำ อันนี้ก็สร้างร่มหลายๆครับอยู่มุมพุ่นอีก มุมหนึ่งครับนี่พี่น้องโครงสร้าง เนี่ยนะและถาวรมือนี้มืออื่นก็คงสิได้เข้าแบบ อันนี้ก็ถือว่าแจ้งผลงานกิจกรรมของพี่น้องคนในชุมชนให้ทราบทั่วถึงกันนะครับพี่น้องก็อย่าเฝ้าหนหวยอย่าเฝ้ารำคาญเด้อนะครับถ้าว่ามีงานมีกิจกรรมถ้าบ่ได้ไลฟ์สดบอกข่าวพี่น้องเฮาก็บ่ได้รู้พี่น้องก็สิบ่ได้รู้ว่า ชุมชนของเฮาพี่น้องจิตอาสาของเฮาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละวัน อันนี้ก็ถือว่าสร้างน้ำบ่อก่อศาลา นะครับสร้างกิจเมตตา สร้างกิจกุศลให้กับ สาธารณะพี่น้องเฮาอันนี้คือมุมหนึ่งของ มุมหนึ่งของการมัดเหล็กให้พี่น้องมื้อนี้ก็คง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องได้ก็จะฟ้าวรำคาญกันเด้อนะครับพี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งแต่บ่สนใจก็ เรียนผ่านไปรู้สึกว่า เฮาก็ถ่ายทำ เสียเสียเอาไปลง YouTube นะครับถ้าว่ามีกิจกรรมถ้าว่ามีงานที่เป็นการกุศลผมก็บ่ลงดอกพี่น้อง นะครับจะสิฟ้าวหุนหวยจะสิฟ้าวรำคาญในสิ่งที่กับผมเฮ็ดเพราะว่าผมก็สิไปลองลงช่อง YouTube ในการกิจกรรมนะครับผู้ไล่นี่ก็ เฮ็ดซอยเพิ่นแปรตายบ่ละมื้อนี้ก็เพราะว่า ขอเราว่าก็ไล่ให้แน่เด้อเพราะว่าผลงานบอกบุญไปหาพี่น้อง ผู้ที่มีจิตเป็นท่านใจเป็นกุศลทั้งหลายนะครับ ศาลานี่หลังใหญ่เติบได้พี่น้องบ่แม่นหลังน้อยๆเด้ แต่จ้างคนก็เบิดหลายแสนอันนี้ก็ถือว่าเอาคนในพื้นที่ของเฮาพี่น้อง เกียรติอาสามารวมโดยช่วยกันมีแต่สร้างเก่าเลยพี่น้อง นะครับก็มีผู้ควบคุมงานควบคุมงานโดยเฉพาะพวกล่ะ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งมุมนี้ นี่ก็เรียกท่านแหละของเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สร้างกัก <laughs> ไปก่อนหน้าพระท่าน <laughs> ตะมันอันนี้ก็คือพอตะมันมาซอยประจำนะตะมันเนี่ย นะครับนี่ก็สร้าง โอ้ผมก็เริ่มซื้อลูกบ้านผมเบิดเลย <laughs> ตาสมเออนี่ตาสม
ไม่จะรัดก็ได้
ปัญญรัตน์นี่เนี่ย อันนี้ปัญญรัตน์ครับมื้อนี้เราก็มาซอยเราว่าได้ไปทางใดล่ะให้ แม่บ้านไปเลี้ยงงัวแล้วก็ได้มาซอยกัน นะครับอยู่คนละมุมเพราะว่าศาลานี่ใหญ่เติบได้พี่น้องบ่แม่นหลังน้อยๆเด้ บ่แม่นหลังน้อยๆเด้พี่น้องนี่ครับ นี่ตัวเก้งเฮาสั่ง นะครับเมื่อวานนี่ก้นมื้อนี้ลงเล็กแล้ว นะครับ เพื่อว่าซอยกันขยันขันแข็ง โดยบ่ได้พักได้เศร้าเศร้าแต่ยามหิวน้ำ ฉะนั้นจึงแจ้งข่าวให้แฟน YouTube แฟนเพจช่องสมประสงค์คนโกให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับอย่าสิเฝ้ารำคาญอย่าสิเฝ้าหนหวยกันได้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ถือว่าเหตุเป็นกิจกรรม นะครับสาธารณะที่มีประโยชน์ต่อชุมชน นะครับคนดีของสังคมมีบ่ครับมีมากมาย นะครับนี่เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดหรือว่าความสามัคคีความจงรักภักดีฮัก ในพระพุทธศาสนานะครับร่วมด้วยช่วยกัน นี่ครับ แข็งแห้งมั่นคงและถาวร นะครับพี่น้อง นะครับผู้ฮักก็ยังขอมาเบิ่งพี่น้องครับผู้บ่ฮักก็เลี่ยนผ่านไปก็บ่ได้ว่ากันเพราะว่าก็ บ่ได้ไล่ในสิ่งที่เสียหายบ่ได้ไล่ไปเบียดเบียนเบียดบังแล้วก็บ่ได้ไปกล่าวหาหยังผู้ใดก็ถือว่าเลี้ยงเป็นกิจกรรม นะครับถ้าว่า ให้พี่น้องทราบให้พี่น้องฟังพี่น้องก็สิบ่รู้ว่าชุมชนของเฮาเฮ็ดงานอิหยังแหน่สร้างกิจกรรมอิหยังแหน่ นะครับนั่นน่ะก็ทรัพย์สินเฮาก็บ่หลาย นะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นการเทคาน นะครับพี่น้องจะออกบุญช่วยกันก็มาบริจาคทำบุญวัดอัมพวันนำ คณะกรรมการนำพระเดชพระคุณท่านได้เด้อนะครับนี่มื้อนี้แม่บ้านแม่ใหญ่เมื่อนมาผู้เดียวมื้อนี้เพราะว่าแม่บ้านซุ่มหนึงเป็นโลกาได้ยินข่าวว่าเป็นโลกา ดำบ่แล้วจักเสียหน้าก็ได้ มื้อนี้เดี๋ยวสร้างเหรียญมาซอยกัน นะพี่น้อง อันนี้ก็คือกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ นะครับถึงว่าสิเป็นสร้างส่วนมากสิเบาหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่นก็ซอยเต็มที่ครับ กันเลี้ยวเบิ่งกันเลียแต่ว่าน้ำหวานนี่บ่ได้ขาดกระติกเด้ครับ เพราะว่าซุ่มอยู่ข้างนี่เลี้ยวเบิ่งกันเลียส่งอาการต่างๆน้ำหวานกอกทันที
ส่วนส่วนมากมันจะเบาหวานเดียว
ครับ ส่วนมากมีแต่เบาหวานครับ ไปบ่เปลี่ยนจังค่อยได้พากันมาเฮ็ดงาน เรือไม้ไก่ฟังมาเฮ็ดบุญ นะครับ เฮ็ดศาลาแล้วไปตรวจอาจสิเบาหวานอาจสิบ่มีเด้อครับไปตรวจเพราะว่าบุญกุศลหนุนผ้าน้ำทรงเด้อ เออไปไปตรวจอาจสิบ่พอนะครับหรือว่าพอแล้วคันถือว่าอาการสาหัสลมหายตายจากมื้อนี้ก็สิได้ขึ้นสวรรค์เด้พี่น้องเนี่ย
เรียนว่าเบาหวานหายโรคซ้ำ
โรคตับมาแทน นี่ครับเดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยนะพี่น้องบ่เบิ่งเด้อโอ้เหล็กมีแตะป่องอ้อยทั้งนั้นเด้อครับศาลาเฮาบ่ธรรมดาเด้ นะครับนี่คือคนงานในชุมชนของเฮา นะครับนั่นอุปตะลันมันพุทธวัฒน์นี่กันพี่เด้อน้ำหวานไม่มีเด้อพี่น้ำหวานน้ำเพียรูบอยอ่ะ พี่ พี่มามา
เนี่ยเนี่ยมันโฮมแม็กเทียเนี่ยบัดเนี่ย
น้ำหวาน
เยอะออกเดียหลายเปล่ามานั่งจองก่อนแม่ล่ะ
นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากทำบุญสุนทานสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์เมื่อเช้านี่ก็ไป เขียนขออนุญาตว่าสิรดน้ำดำหัวทั้งสาธารณสุขอำเภอให้เพิ่นออกใบอนุญาตให้เพราะว่าเฮาสิได้รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุพร้อมด้วยเฮาสิมีงานประเพณีสงกรานต์เล็กๆน้อยๆนะครับกินร้อนซ้อนกลางนั่งห้างกันแล้วธุระแล้วก็แยกย้ายกันก็สิบ่มีหยังงบงันดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ในช่วงไวรัสโรคระบาดเฮาก็สิบ่ได้จัดอิหยังคึกคืนดอกแต่ว่าก็สิมีเปิดเพลงเปิดลำเนี่ยเพราะว่าเฮาสิมี ผ้าป่า ผ้าป่า จากพี่น้องมาจากหลายๆทิศเพราะว่าเฮาสิมา หาเงินมาเพราะว่าเงินเรียบ่หลายก็บ่ฮู้ว่าเท อ่าเทคานแล้วเฮาสิได้ขึ้นเสาว่าถ้าได้ขึ้นเสาแล้วก็มีเงินเหลือเฮาก็สิได้เฮ็ดโครงหลังคามุงไว้ นะครับหลังจากนั้นก็สิหยุดไว้จักระยะคัน ผู้มีกิจเป็นท่านใจเป็นกุศลท่านโมทนามาเรียกก็สิไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากได้โครงหลังคาแล้วก็สิมา ลงบ่มพื้นเฮาก็สิเทเปื้อนไปก็ใส่งบประมาณหลายเติบ นะพี่น้อง อันนี้ก็จึงโมทนาสาธุการนำกันพี่น้องเด้อ อันนี้ถึงว่าเป็นกิจกรรมแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบ คนในชุมชนทมวงเฮาสามหมู่นี่เฮ็ดอันใดแน่เมื่อวานก็หลายมื้อนี้ก็ ก็หลายคือกันเพราะว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันผู้ใดมีธุรกิจ สิ่งใดก็ไปมื้อนี้ก็ให้ ส่วนหนึ่งโครงการปิดทองหลังพระก็มีการวางทออยู่หนองกุดเวียนครับวางทอ วางทอ พี บี ซี หน้าสอง นะครับอยู่ทั้งผลกับส่วนหนึ่งนะครับเพิ่นก็ไปซอยงานทั้งผลอีกส่วนหนึ่ง ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ดูดน้ำจากพลังงานแสงโซลาร์เซลล์หนองกุดเวียนขึ้นมา ใส่อุปโภคบริโภคแล้วก็หดมีหดผักอยู่ทางหนองกุดเวียนอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่อาจารย์เพิ่นก็มาทางโรงเรียนนะครับเพิ่นพักแล้วเพิ่นก็มาให้กำลังใจซุ่มสร้างเด้อครับอาจารย์เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยนะครับเพิ่นพาเด็กน้อยมาทำความสะอาดทั้งอาจารย์โรงเรียนเฮาแล้วก็เพิ่นก็พา แล้วก็ท่านผอท่านอาจารย์เพิ่นก็มาร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่พัด ยกเสาเอกเสาโทวางศิลาฤกษ์นะครับ อันนี้จังนั้นก็พี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมประสงค์คนโกนะครับมีกิจกรรมมาได้ดีๆก็สิแจ้งข่าวพี่น้องทราบเด้อนะครับนั่นถือว่า นี่พี่น้องคนดีก็มีนะครับเราทำความดีโดยหัวใจนะครับถือว่าได้ซื้อได้หาว่าได้จ้างก็ต้องมาซอยกันนี่แหละครับเพิ่นว่าสร้างในชุมชนของเรามีแต่สร้างเก่าแล้วครับพี่น้อง นะครับเพิ่นไปสร้างสร้างตึกรามบ้านซองมาได้หลายหม่อง นะครับประกาศบอกเพิ่นเพิ่นก็มาซอยกันเบิดนะครับ มัดเหล็กซอยกันเป็นตะมวนแล้วก็กินข้าววัดน้ำกันซุมื้อ นะครับ นี่นะครับ อาศัยพี่น้องคลิปนี้ให้พี่น้องก็สอนว่าเมื่อใดเทปูน นะครับก็สิไล่แค่ให้พี่น้องทราบ แค่ไปในพี่น้องแค่ไปแค่ไปให้พี่น้องบอกบุญต่อๆกันไปเพิ่นมารวมทำบุญสร้างศาลานำกันเด้อผู้ละบาทผู้ละเบี้ยผู้ละเก้าบาทสิบบาท นะครับ ก็ถือว่า ถึงปัจจัย เล็กๆน้อยๆก็หลายๆคนหลายๆได้หลายไม้เฮ็ดเฮียนงามหลายๆคนหลายๆได้ก็คือกับปวกนะพี่น้อง เอาปวกตัวน้อยๆเฮ็ดจังมันจังค่อยสร้างพวกเขาเล่ากาได้ก็เพราะมันขาบหินขาบดินขาบทรายขึ้นมาทีละท่อเม็ดทราย ขาบมื้อนั้นขาบมื้อนี้มันก็เป็นพ้นใหญ่ได้นะครับก็คือความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของพี่น้องคนในชาตินะร่วมมือช่วยกันนะครับวัดน้ำพะวันบ้านตะมองกับว่าศรัทธากับบ่ได้แก่กล้าเงินคำกับบ่หลายมีเงินเพียงนิดหน่อยแต่เฮาต้องเฮ็ดเพราะ ศาลาการบ่เรียนหลังเก่ามันผุมันพังจำเป็นก็ต้องม้างลงเพราะว่าน้ำมันท่วม
ลังออกมาลื่นๆจะได้เนี่ย
น้ำมันท่วมพี่น้องน้ำมันท่วมหลายแล้วก็ผุพังปวกก็กินได้ตัดสินใจเฮ็ดศาลาการเรียนเหล็กขึ้นมาปูนคอนกรีตขึ้นมาเพื่อหนีปวกหนีน้ำท่วมนะครับจึงได้ฝาก จึงได้จึงได้ถมดินเข้ามาสูงเติบ นะครับ อันนั้นพี่น้องก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้คนทำงานเราทำความดีด้วยหัวใจได้พี่น้องเด้อ นะครับก็ดีก็พูดไปหากินเหล้าเมายาดีก็พูดไปหาเสพยาเสพมาแล้วก็กวนบ้านกวนเมืองบ่ได้มาซอยอีหยังกำลังคนเฮา ก็หายากซุมื้อมันไปน้ำยาเบิด นะครับพวกหวานพวกยามันหลายนะครับ นะครับมีแต่พี่แต่น้องซอยกันเตอว่าเฮาก็สิได้กล่าวขวัญเว้าให้ลูกหลานฟังว่า มื้อหนึ่งปีหนึ่งพศหนึ่งเฮาได้เฮ็ดศาลาหลังนี้ขึ้นมา ฝากไว้ในพระพุทธศาสนานะครับว่ามีกำลังทรัพย์เทิงท่านด้วยทรัพย์และทั้งด้วยกำลังแรงใจแรงกายซอยกันนี่แหละคือความสามัคคีของพี่น้องของคนในชาติพี่น้อง ฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้องครับ